ซื้อรถต้องใช้งานได้จริง เอาไปวิ่งงาน เอาไปทำมาหากิน ถ้าซื้อไปแล้ว เอาไปซ่อม จอดซ่อมอย่างเดียวนะออกไปร้อยกิโลเมตรร้อยกิโลแรก ซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมตั้งแต่วันแรกถึงสามเดือนนะออกไปแบบนั้นออกไปซ่อมไอ้เสมโกรธตายเลย ถ้าซื้อไปซ่อมเอามาคืนไม่ขายให้ไอ้เสมโกรธตายเลย อ่านี่ ออนิว สามจุดศูนย์ เพลาลอย ใช้งานได้จริง ถ้าออกไปแล้ว ออกไปซ่อม นะไม่ขายเอามาคืน โอเคไหม <laughs> เอานี่ ออนิว สามจุดศูนย์ เพลาลอยนะเพลาใหม่แม็กใหม่ยางใหม่นะคอกเบิกใหม่ ใช้งานได้จริงนะเอาไปแล้วจอดซ่อมตั้งแต่วันแรกนะจนถึงวันปล่อยยึด ขนาดวันยึดก็ยังขึ้นรถสไลด์ <laughs>
ไม่ใช่แค่พี่โกรธนะครับ
เออพี่โกรธตายเลย พี่ไม่ขายให้นะแบบนั้น
เอ่อพี่พี่ไม่ต้องโกรธก็ได้ครับ
ทำไม
ผมโกรธหนักกว่าพี่อีกครับ
<laughs> ก็คือออกไปต้องวิ่งงานวิ่งทำมาหากิน
อ่า
วิ่งจนลืม
ครับ
วิ่งจนลืมนะว่าโอ้ยรถกูไม่เคยซ่อมเลย ไม่ใช่วิ่งจนลืมครอบครัว เออ <laughs> เป็นไงเรียกพวกว่าออสได้เมียใหม่ <laughs> ไปหาล้ออะไรไม่ขึ้นอยู่กับคนขับ วิ่งจนลืม
อ่า
นะลืมว่าเฮ้ยรถมันนะต้องจ่ายค่าภาษีพรบด้วยเหรอ <laughs> ลืมเลย คือหาเงินได้วันละแสนสองแสนสามแสน
โอ้รวยเลย
เออจ่ายค่างวดสามงวด รถหมดพอดี โอ้นี่วิ่งจนลืมเขาบอกว่าวิ่งรถใช้งานดีจริงๆถ้าเอาไปซ่อมอย่าเอาไปไม่ขายไอ้เสียมโกรธตายเลย
อืม
นะนี่เครื่องสามพัน <laughs> เอา แม็กไม่ยางไม่ครับเป็นออนิวฉลามบกเครื่องสามพันปีสองพันยี่สิบยี่สิบเอ็ดครับฟรีดาวเริ่มผ่อนเดือนแรกกุมภาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง นี่ก็รอไหมนะหกเดือนแรกผ่อนห้าพันห้าร้อยบาทห้าพันห้าร้อยบาทครับหลังจาก หกเดือนแรกพี่น้องจะค่อยไปผ่อนราคาเต็มที่แปดเก้าพัน ไม้สองหมื่นกิโลเมตรเด้อเป็นซีบอล อ่านี่นะครับพี่น้องซื้อรถไปเขาก็ต้องการแล่นงานต้องการทำมาหากินต้องการหาเงินมันบ่
ครับ
ผู้ใดก็ซื้อไปซ่อมถาม <laughs> ซื้อไปซ่อมมันก็จะมีแต่ผีบ้าอะไรมันบ่
เนียนครับอ้าย
เออบ่ได้ว่างปานนั้นเด้อบ่ได้เงินหลายปานนั้นมันบ่ เออนี่เครื่องเดิมๆสามพันครับนี่แผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมสติ๊กเกอร์หม้อขออยู่ครบครับ <coughs> มาออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนเริ่มผ่อนเดือนแรกกุมภาปีหกเจ็ดหกเดือนแรกผ่อน ห้าพันห้าร้อย บาทหลังจากนั้นนะผ่อนราคาเต็มที่ แปดเก้าพัน พิมพ์คำว่าสุดสุด สุดมันสุดยอดอย่างนี้ครับไอเสมรถซิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า